ลงมือแล้วลงมือแล้วในฐานะคนที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยเกียรติใบชิงซงในที่สุดก็จะลงมือแล้วเมื่อกี้เองเขาถูกบังคับให้เคลื่อนย้ายไปยังใจกลางของหุบเหวลึกแล้วก็เห็นปีศาจหกตัวที่มีกลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวล้อมรอบตัวเขามองไปที่ปีศาจตัวหัวหน้าด้วยรอยยิ้มเย็นชาพูดว่าฮาดีเจ้ามองข้าสูงเกินไปแล้วนะในฐานะหนึ่งในเจ็ดดยุคใหญ่เพื่อข้าข้าที่เป็นแค่คนขี้เมาคนหนึ่งเจ้ากลับต้องพาดยุคอีกห้าตัวระดับขุนนางมาด้วยฮาดีมองใบชิงซงด้วยรอยยิ้มร่าเริงพูดว่าใบชิงซงข้ามักชื่นชมเจ้ามาโดยตลอดถ้าเจ้าจะยอมเข้าร่วมกับหุบเหวลึกข้าถึงกับช่วยให้เจ้าได้ตำแหน่งดยุคใหญ่สักที่นั่งได้เลยเมื่อเร็วๆนี้ดิซัตใกล้ตายแล้วตำแหน่งของมันกำลังจะว่างลงใบชิงซงยิ้มเล็กน้อยหยิบขวดเหล้าออกมาจากช่องเก็บของดื่มเข้าไปอย่างแรงเมาไม้แล้วฟังดูน่าดึงดูดดีนะแต่พวกเจ้าในหุบเหวลึกไม่มีเหล้าดีให้ข้าอยู่ได้หรอกอดีถอนหายใจด้วยความผิดหวังน่าเสียดายทุกคนฆ่าเขาเสียส่วนข้ากับหวังเฮารันกลับไปที่โรงเรียนก็รีบตรงไปที่ป่าไผ่ทันทีพบว่าใบชิงซงไม่ได้ดื่มเหล้าอยู่ที่นี่หวังเฮารันไม่แปลกใจกับเรื่องนี้บอกข้าว่าปกติอาจารย์ใบเขาไปไหนมาไหนไม่รู้ตัวข้าก็มักหาเขาไม่เจอบ่อยฮ่าฮ่าเจ้าอย่าเพิ่งเข้าร่วมวิทยาลัยอื่นตอนนี้นะที่นี่มีแค่อาจารย์ใบที่จะทำให้พลังและพรสวรรค์ของเจ้าแสดงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบข้าคิดถึงภาพใบชิงซงที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหล้ารู้สึกลังเลนิดหน่อยข้ายอมรับว่าอาจารย์ใบเก่งมากแต่แบบนั้นเขาเหมาะเป็นอาจารย์จริงเหรอเพราะยังไงก็ตามพลังกับความสามารถในการสอนมันไม่เกี่ยวกันเลยถ้าใบชิงซงยังเป็นคนขี้เกียจแบบนี้ต่อไปเขาจะเก่งแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์หวังเฮารันยิ้มแล้วบอกว่าอย่ามองอาจารย์ใบแบบนั้นเขาในช่วงเวลาสำคัญยังน่าเชื่อถืออยู่แถมเขายังมองทะลุหลายเรื่องได้แค่ชี้แนะเราสักหน่อยก็เทียบได้กับการไปฝึกที่วิทยาลัยอื่นเป็นผลลัพธ์ของการฝึกหนึ่งปีเลยที่สำคัญที่สุดคือเราที่วิทยาลัยเจียนไม่ต้องเข้าชั้นเรียนวิชาบังคับทั้งหมดของมหาวิทยาลัยเกียรติแค่เราไปที่ห้องสมุดแล้วอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องอ่านจบก็ได้หน่วยกิตตามนั้นแบบนี้ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะข้าได้ยินว่าไม่ต้องเข้าชั้นเรียนก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีฟังดูไม่เลวเลยงั้นพรุ่งนี้ข้าจะมาอีกทีได้เลยวันนี้เราแยกกันที่นี่ก่อนวันนี้ออกมาแต่เช้าค่าเช่าห้องข้ายังไม่รู้จะหาจากไหนต้องกลับหอพักไปหาความรู้ใหม่ฮ่าฮ่างั้นข้าจะไปห้องสมุดสักหน่อยช่วงว่างฮ่าฮ่าไปเรียนรู้เรื่องหุบเหวลึกเพิ่มเติมหลังจากแยกกับหวังเฮารันในป่าไผ่ข้าก็ไปที่ห้องสมุดเกียวโตห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเป็นห้องสมุดที่ใหญ่เป็นอันดับสองของจักรวรรดิดาเซียรองจากห้องสมุดแห่งชาติเท่านั้นในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเกียรตินอกจากความรู้บางส่วนเกี่ยวกับการแข่งขันที่ต้องมีสิทธิ์ถึงจะอ่านได้ความรู้ทั้งหมดนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเกียวโตสามารถยืมอ่านได้ฟรีข้าหาที่นั่งที่ไม่มีคนแล้วนั่งลงวางมือลงบนลูกแก้วคริสตัลบนโต๊ะจากนั้นแสงหน้าจอก็ปรากฏขึ้นในใจข้าหน้าจอแสดงห้าส่วนได้แก่ทักษะอาชีพ dungeon monster และหุบเหวลึกข้าคลิกที่ส่วนหุบเหวลึกจากนั้นหนังสือมากมายเกี่ยวกับหุบเหวลึกเรียงกันอย่างเป็นระเบียบปรากฏต่อหน้าข้าข้าเลือกหนังสือเล่มหนึ่งจากหน้าจอที่ชื่อว่าภาพรวมของหุบเหวลึกหน้าจอก็หายไป จากนั้นหนังสือเล่มหนึ่งก็ลอยออกจากชั้นมาตกอยู่ตรงหน้าข้าข้าพลิกดูแล้วพบว่าหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องหุบเหวลึกเยอะมากรวมถึงข้อมูลของสนามรบหุบเหวลึกรวมถึงการกระจายตัวของมอนสเตอร์ระดับสภาพแวดล้อมนอกแนวป้องกันของฐานที่หนึ่งของดาเซียระดับเฉลี่ยของมอนสเตอร์ในหุบเหวลึกอยู่ที่หกสิบขึ้นไปแล้วกองทัพที่ประจำการอยู่ที่นั่นต้องต่อสู้กับมอนสเตอร์หุบเหวลึกทุกชั่วโมงทุกนาทีนักรบอาชีพที่เคลื่อนไหวที่นั่นได้ล้วนเป็นยอดฝีมือในบรรดายอดฝีมือแนวป้องกันแบบจักรวรรดิดาเซียที่สร้างห่างจากทางเข้าหุบเหวลึกไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรประเทศแบบนี้หาได้ยากมากในโลกส่วนที่จะผลักดันกองทัพเข้าไปถึงทางเข้าหุบเหวลึกไม่มีประเทศไหนทำได้เลยสักแห่งจนถึงทุกวันนี้ความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับหุบเหวลึกยังอยู่แค่ผิวเผินรู้แค่ว่าพื้นที่ของหุบเหวลึกใหญ่กว่าพื้นผิวโลกทั้งหมดในหุบเหวลึกมีปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวนับไม่ถ้วนปีศาจที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของหุบเหวลึกถูกเรียกว่าจอมมารเหล่าจอมมารแบ่งแยกดินแดนของหุบเหวลึกดินแดนของราชาคำสาปอยู่ที่ชายขอบของหุบเหวลึกใกล้ทางเข้าดังนั้นราชาคำสาปจึงหมายตาดินแดนผิวโลกมาโดยตลอดส่งปีศาจลูกน้องมารุกรานผิวโลกอย่างต่อเนื่องสงครามที่มนุษย์ต่อสู้กับปีศาจมาเป็นร้อยร้อยปีส่วนใหญ่เป็นสงครามกับราชาคำสาปเมื่อสามสิบปีที่แล้วราชาคำสาปนำทัพใหญ่บุกจักรวรรดิดาเซียด้วยตัวเองจักรวรรดิดาเซียต้องจ่ายราคามหาศาลหลังจากสังหารราชาคำสาปได้จอมมารใหม่ในหุบเหวลึกก็เข้ามาแทนที่ราชาคำสาปกลายเป็นจอมมารคนใหม่ของอาณาจักรคำสาปปัจจุบันมนุษย์รู้ข้อมูลเกี่ยวกับจอมมารใหม่นี้น้อยมากรู้แค่เพียงว่าจอมมารใหม่นี้ครอบครองดยุคปีศาจเจ็ดตนดยุคปีศาจแต่ละตนมีพลังทำลายประเทศใหญ่ได้ด้วยตัวคนเดียวอย่างดิซัตที่ข้าเจอก่อนหน้านี้ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดดยุคปีศาจข้ามองข้อมูลเกี่ยวกับหุบเหวลึกทำให้มีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับราชาคำสาปแค่อาณาจักรปีศาจแห่งหนึ่งในหุบเหวลึกก็สามารถต่อสู้กับมนุษย์ทั้งหมดได้และดยุคปีศาจตัวเดียวก็สามารถทำลายแนวป้องกันที่หนึ่งของจักรวรรดิดาเซียได้ราชาคำสาปที่ทำสัญญากับข้าเคยเป็นอดีตราชาของอาณาจักรนี้จะจินตนาการได้เลยว่าจักรวรรดิดาเซียให้ค่าที่เลเวลเจ็ดสิบต่อสู้กับราชาคำสาปต้องตัดสินใจมากแค่ไหนนี่คือการพนันครั้งใหญ่ถ้าข้าล้มเหลวดาเซียจะต้องตกอยู่ในกองเพลิงแห่งความสิ้นหวังอีกครั้งแน่นอนและจักรวรรดิดาเซียที่ยังไม่ฟื้นตัวคงรับสงครามครั้งใหม่แบบเต็มรูปแบบไม่ไหววินาทีนี้ข้ารู้สึกถึงน้ำหนักบนบ่าของตัวเองทันทีไม่รู้ตัวว่าเวลาผ่านไปถึงเย็นตอนนั้นโทรศัพท์ของข้าสั่นขึ้นมาเป็นข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จักเขียนแค่สามคำมาป่าไผ่ข้าคิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์ใบแม้ไม่รู้ว่าใบชิงส่งหาเบอร์ติดต่อข้ามาจากไหนแต่ข้าก็วางหนังสือคืนที่แล้วรีบไปที่ป่าไผ่ตอนนี้ใบชิงทรงกำลังดื่มเหล้าอยู่ลึกในป่าไผ่ร่างกายมีบาดแผลหลายแห่งข้าเห็นสภาพของใบชิงทรงตาเหลือบมองแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรแค่ไปสู้กับปีศาจมาสองสามตัวบาดเจ็บนิดหน่อยที่ผิวหนังเดี๋ยวไปหาหมอโรงเรียนรักษาก็หายไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงใบชิงทรงยิ้มอย่างผ่อนคลายแล้วถามข้าว่าเล่าให้ข้าฟังหน่อยเกี่ยวกับการต่อสู้ของเจ้าวันนี้ตาข้ามีแววประหลาดใจ เจ้าไม่ได้ลืมจริงๆ เรอใบชิงซงยิ้มแล้วบอกว่าถึงข้าจะชอบดื่มแต่เรื่องสำคัญข้าไม่ลืมหรอกความคิดของข้าต่อใบชิงซงดีขึ้นทันทีจากนั้นก็เล่าการต่อสู้วันนี้ให้ฟังทั้งหมดใบชิงซงพยักหน้าด้วยความพอใจพวกเจ้าทำได้ดีเจ้าผ่านแล้วหลังจากนี้ข้าจะไปบอกเฉินหยุนที่ฝ่ายการสอนจัดการเรื่องให้เจ้าต่อไปเจ้าจะเป็นนักเรียนคนที่สองของวิทยาลัยเจี้ยนซินของข้าฉันขอบคุณเหยียนชิงซงแล้วถามต่อว่าแต่ท่านอาจารย์ใบท่านเรียกข้ามาเป็นพิเศษคงไม่ใช่แค่เพื่อพูดเรื่องนี้อย่างเดียวใช่ไหมใบชิงซงยิ้มเบาฮ่าฮ่าแล้วหยิบรูปถ่ายปีศาจสองใบออกจากช่องเก็บของปีศาจสองตัวนี้เจ้ารู้จักไหมข้ามองรูปถ่ายปีศาจสองใบนั้นรูม่านตาหดตัวเล็กน้อยแล้วร้องออกมาว่าพ่อแม่ใบชิงซงเห็นปฏิกิริยาข้าแล้วตาหรี่ลงข้าดูแล้วเห็นว่าร่างของพวกเขายังมีกลิ่นอายมนุษย์หลงเหลือแถมยังหน้าตาคล้ายเจ้าเลยตอนสู้กับพวกเขาถ่ายรูปสองใบนี้ไว้เป็นพิเศษข้าถามทันทีว่าอาจารย์ตอนนี้พวกเขาสภาพเป็นยังไงบ้างพูดตามตรงไม่ค่อยดีแม้ทั้งสองจะยังมีสติของมนุษย์หลงเหลือแต่ก็เหลือน้อยมากแล้วตอนนี้พวกเขาเลือกยืนฝั่งปีศาจเต็มตัวนับว่าไม่ใช่มนุษย์แล้วมีโอกาสช่วยกลับมาได้ไหมตัวอย่างมนุษย์ที่กลายเป็นปีศาจในหุบเวลึกมีเยอะแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครกลับจากปีศาจเป็นมนุษย์ได้เลยข้าได้ยินแล้วถอยหลังไปสองก้าวใบชิงทรงชักจูงว่าแต่เจ้าจะกังวลมากไปก็ไม่ต้องมนุษย์ส่วนใหญ่ที่กลายเป็นปีศาจมักกลายเป็น monster ระดับต่ำสุดไม่เหลือสติแม้แต่น้อยแต่พ่อแม่ของเจ้าไม่เหมือนใครไม่เพียงยังมีสติอยู่แถมยังเป็นปีศาจระดับดยุคทั้งคู่ปีศาจแบบนี้ในหุบเหวลึกมีสถานะรองแค่จอมมารกับเจ็ดดยุคใหญ่มีดินแดนของตัวเองสถานะสูงมากสถานการณ์แบบนี้ข้าเจอครั้งแรกบางทีอาจจะหาวิธีทำให้พวกเขากลับเป็นมนุษย์ได้จริงฮ่าฮ่าต่อให้ทำไม่ได้เราก็ต้องพยายามให้พวกเขามายืนฝั่งมนุษย์อาจารย์ใบข้าทำอะไรได้บ้างเรื่องนี้ต้องวางแผนยาวหลายอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ข้ามีภารกิจด่วนจริงฮ่าฮ่าจะต้องส่งให้คุณทำข้าถือลมหายใจตั้งใจฟังแล้วบอกว่าอาจารย์บอกมาเลยข้าจะทำให้สำเร็จแน่นอนสามวันหน้าอธิการจะจัดประชุมคณบดีคณบดีทุกวิทยาลัยต้องเข้าร่วมเจ้าพาข้าไปข้าได้ยินแล้วมองเขาด้วยความงุนงงเต็มหน้าใบชิงทรงไอสองครั้งแล้วพูดต่อว่าแน่นอนข้าไม่ได้ขี้เกียจไปนะเพราะมีเรื่องด่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แถมคนที่ไปครั้งนี้เป็นคณบดีของแต่ละวิทยาลัยทุกคนมีทรัพยากรอยู่ในมือเยอะเจ้าไปสร้างสัมพันธ์กับพวกเขาจะมีประโยชน์ข้าพูดอย่างหมดคำพูดว่าอาจารย์ท่านนี้ชั้นเรียนของนักเรียนก็ว่าไปอย่างการประชุมคณบดีให้ข้าที่เพิ่งเข้าเรียนใหม่ไปร่วมมันเกินไปหน่อยไหมไม่เห็นมีอะไรเจ้าสู้บอสโลกเลเวลแปดสิบได้คณบดีหลายคนยังสู้เจ้าไม่ได้เลยเจ้ามีคุณสมบัติเข้าร่วมแน่นอนข้าได้ยินแล้วหน้าดำคล้ำคิดในใจว่านี่มันเรื่องพลังหรือเปล่านี่มันกลับตาลปัตรชัดฮ่าฮ่าลองนึกภาพดูเหล่าผู้ยิ่งใหญ่เลเวล เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นั่งด้วยกันคุยเรื่องใหญ่ที่กำหนดชะตาของจักรวรรดิดาเซียแล้วข้าที่เป็นนักเรียนแทรกเข้าไปภาพมันไม่เข้ากันเลยสักนิดแต่ใบชิงทรงกลับไม่สนใจ พูดต่อว่าข้าบอกเจ้านะการประชุมครั้งนี้สำคัญมากอธิการจะให้คะแนนแต่ละวิทยาลัยวิทยาลัยที่อยู่อันดับสุดท้ายจะถูกยุบด้วยตัวชี้วัดของวิทยาลัยเจี้ยนซินเราตกต่ำถึงอันดับหนึ่งเลยทำให้วิทยาลัยเจี้ยนซินเสี่ยงถูกยุบภารกิจของเจ้าครั้งนี้คือแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของวิทยาลัยเจี้ยนในการประชุมถ่ายทอดจิตวิญญาณเจี้ยนซินให้อธิการเห็นรักษาวิทยาลัยของเราไว้งั้นอาจารย์จิตวิญญาณของวิทยาลัยเจี้ยนคืออะไรจิตวิญญาณเจี้ยนซินคืออะไรไม่สำคัญสรุปว่าการประชุมครั้งนี้ข้ามอบให้เจ้าไปจัดการข้ามีเรื่องด่วนกว่านี้ต้องไปทำข้าจะไปก่อนนะใบชิงซงพูดคำพูดวกวนไปมาแล้วโยนบัตรประจำตัวสีทองให้ข้านี่คือบัตรประจำตัวของข้าข้าให้สิทธิ์ของข้าแก่เจ้าแล้วเจ้าเอาไปใส่ในเครื่องสื่อสารของเจ้าถึงตอนนั้นข้อมูลการประชุมจะส่งไปที่เครื่องสื่อสารของเจ้าเจ้าถือไว้ให้ดีพูดจบลมเย็นพัดผ่านใบชิงซงหายไปจากที่เดิมข้าตะโกนว่าโอ้ยเห็นใบชิงซงทิ้งบัตรแล้วหนีอดไม่ได้ที่จะพูดคำหยาบวินาทีนี้ในใจข้า คะแนนของใบชิงซงที่เพิ่งดีขึ้นตกลงสู่ก้นเหวทันทีข้าสงสัยด้วยซ้ำ ว่าใบชิงซงพูดเรื่องพ่อแม่เยอะขนาดนั้นเพื่อปูทางให้หนีการประชุมหมอนี่มันไม่น่าเชื่อถือเกินไปแล้วบัตรประจำตัวที่สำคัญขนาดนี้ยังให้คนอื่นแบบไม่คิดอะไรได้อีกเหรอแม้แต่บัตรประจำตัวซึ่งเป็นของมีค่าแบบนี้ข้าใส่บัตรประจำตัวของใบชิงซงเข้าไปในเครื่องสื่อสารของข้าจากนั้นก็ได้รับข้อมูลการประชุมจากอธิการหลังดูข้อมูลการประชุมเสร็จกำลังจะดึงบัตรออกทันใดนั้นก็ได้รับข้อความจากธนาคารบัญชีมีการใช้จ่ายที่โรงเหล้ามิงเยเว่สามล้านหยวนยอดคงเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านหยวนค่านับยอดคงเหลือ ตกใจกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านข้าถูกทรัพย์สินส่วนตัวของใบชิงซงทำให้ตกใจมากจากนั้นข้าคิดอะไรบางอย่างได้มุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มแปลกๆอาจารย์ใบท่านให้ข้าช่วยท่านทำงาน ขอค่าแรงหน่อยไม่เป็นไรใช่ไหมแล้วข้าก็เป่าปากเล่น มาถึงตลาดแลกเปลี่ยนของจักรวรรดิในโรงเรียนตลาดแลกเปลี่ยนในโรงเรียนนี้สามารถใช้บัตรประจำตัวซื้อขายได้นั่นหมายความว่าตอนนี้ข้าสามารถใช้เงินของใบชิงซงได้ต่อมาข้าวางบัตรประจำตัวของใบชิงซงลงแล้วค้นหาคำว่าทั่วไปในตลาดประมูลคืนนั้นตลาดแลกเปลี่ยนของจักรวรรดิเกิดความโกลาหลหลายคนได้รับข่าวทันทีใบชิงซงแห่งมหาวิทยาลัยเกียวโตใช้เงินสิบซื้อดาบยาวระดับตำนานเลเวลสามสิบจำนวนสิบเล่มจากโรงตีดาบจู้เจี้ยนในคราวเดียวทุกคนคาดเดากันว่าผู้แข็งแกร่งที่สุดของมหาวิทยาลัยเกียรติซื้อดาบระดับต่ำจำนวนมากแบบนี้คงจะตั้งใจรับลูกศิษย์ข้าที่ได้รับของแล้วเดินออกจากตลาดอย่างพึงพอใจหยิบดาบยาวที่เพิ่งซื้อมาออกมาจากช่องเก็บของดาบเหล่านี้สีฟ้าทั้งเล่มตัวดาบมีลวดลายสวยงามในที่สุดก็เปลี่ยนดาบเหล็กในกล่องดาบได้สุดท้ายข้ากลับหอพักอย่างมีความสุขนอนหลับฝันดี ไม่นานหลังจากนั้นที่โรงเหล้าแห่งหนึ่งในเมืองเกียวโต ชายชราสวมชุดหรูหราหลายคนมาหาใบชิงซงที่กำลังดื่มเหล้าอยู่ใบชิงซงยิ้มแล้วบอกว่าแขกหายากหลายท่านมาเพื่อดื่มกับข้าเหรอชายชราเหล่านั้นยิ้มแล้วบอกว่าคุณใบเราได้ยินมาว่าท่านจะรับลูกศิษย์ที่บ้านเรามีเด็กวัยเหมาะสมอยู่พอดีท่านลองพิจารณาดูไหมใบชิงซงได้ยินแล้วมีเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆผุดขึ้นบนหัวสองวันต่อมาข้าอยู่ในห้องสมุดตลอดเรียนรู้ความรู้ต่างๆเพื่อเติมเต็มตัวเองพร้อมทั้งเก็บหน่วยกิตไปด้วยสองวันผ่านไป ข้าไม่เพียงเข้าใจโลกนี้ชัดเจนขึ้นแต่ยังเรียนวิชาบังคับทั้งเทอมจบเช้าวันที่สามข้ายังนอนอยู่บนเตียงบัตรประจำตัวของใบชิงซงสว่างขึ้นทันใดวงเวทเคลื่อนย้ายปรากฏใต้ตัวข้าแล้วส่งข้าออกไปข้าตื่นจากพื้นอย่างตกใจเห็นตัวเองอยู่ในโถงอันงดงามรอบๆมีแสงเคลื่อนย้ายสว่างขึ้นทีละดวงนักรบอาชีพระดับสูงที่มีกลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวเดินออกมาจากแสงนั้นทีละคนข้าตั้งตำแหน่งผิดหรือเปล่าข้าตั้งใจส่งใบชิงซงนะหญิงสาวหน้าตาน่ารักคนหนึ่งมองข้าด้วยความสงสัยชายชราหนวดขาวข้างๆทำหน้าบึ้งแล้วบอกว่าเสี่ยวสวี่เธอทำผิดพลาดพื้นฐานแบบนี้ได้ยังไงเด็กคนนี้ยังนอนอยู่เลยรีบขอโทษเขาส่งเขากลับไปอธิการขอโทษค่ะน้องขอโทษค่ะสวี่หวานเทารีบขอโทษชายชราหนวดขาวแล้วขอโทษข้าอีกครั้งจากนั้นส่งข้าที่งงๆกลับไปสวี่หวานเทาตั้งตำแหน่งใบชิงทรงใหม่เปิดวงเวทเคลื่อนย้ายอีกครั้งแสงสีขาวสว่างขึ้นในโถงแล้วข้าก็ปรากฏในโถงอีกครั้งวินาทีนี้ทุกคนงงไปหมดรวมถึงอธิการจิงปิงหยุนสวี่หวานเทาเห็นข้าปรากฏอีกครั้งหน้าเธอเขียวไปเลยอธิบายกับจิงปิงหยุนอย่างตื่นตระหนกว่าเป็นไปไม่ได้อธิการเชื่อฉันนะ ครั้งนี้ฉันไม่ผิดแน่นอนฉันตั้งตำแหน่งอาจารย์ใบจริงฮ่าฮ่าจิงปิงหยุนหน้าดำถามว่าแล้วใบชิงทรงอยู่ไหนตอนนั้นข้าที่ตื่นจากฝันแล้วรู้ว่านี่คือการประชุมคณบดีเริ่มขึ้นหยิบบัตรประจำตัวของใบชิงทรงออกมาอธิบายกับทุกคนว่าอันที่จริงท่านอาจารย์และรุ่นพี่ทั้งหลายข้าชื่อจางหยวนการประชุมคณบดีครั้งนี้ข้าจะมาแทนอาจารย์ใบคำพูดนี้ออกไปทั้งห้องโกลาหล วุ่นวายใบชิงทรงนี่มันเกินไปแล้วจริงฮ่าฮ่าการประชุมระดับนี้จะให้เด็กนักเรียนมาได้ยังไงอธิการถ้าท่านไม่จัดการใบชิงทรงหางเขาจะชี้ฟ้าแล้วทันใดนั้นคณบดีแต่ละวิทยาลัยเริ่มโจมตีใบชิงทรงแต่ละคนโกรธจัด จิงปิงหยุนพูดขึ้นทันใดกลิ่นอายทรงพลังพุ่งออกจากร่างเขาคลุมทั้งโถงทันทีที่นี่เงียบลงทันใดจิงปิงหยุนชี้มาที่ข้าถามว่าเด็กน้อยเจ้าแน่ใจว่าจะมาแทนใบชิงทรงในการประชุมคณบดีครั้งนี้เหรอข้าทำได้แค่ตอบอย่างจนปัญญาว่าแน่นอนแล้วข้าก็แทรกเข้าไปอยู่ท่ามกลางเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ต่อมาในการประชุมก็เป็นไปตามคาดวิทยาลัยเจี้ยนซินจะถูกยุบนักเรียนของวิทยาลัยจะถูกย้ายไปวิทยาลัยอื่นตอนนั้น ข้าพูดแทรกคำพูดของจิงปิงหยุนขึ้นมาก่อนที่อาจารย์ใบจะมอบเรื่องนี้ให้ข้าเขาสั่งข้าเป็นพิเศษให้แสดงจิตวิญญาณเจี้ยนซินของวิทยาลัยเจี้ยนซินให้ทุกท่านเห็นจิงปิงหยุนงงไปครู่หนึ่งแล้วยิ้มเบาฮ่าฮ่าข้าเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกว่าวิทยาลัยของเจ้ามีวัฒนธรรมจิตวิญญาณแบบนี้เจ้าบอกมาสิว่ามันคืออะไรข้าตอบทันทีโดยไม่ลังเลว่าจนถึงวินาทีสุดท้ายจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนี่คือจิตวิญญาณเจี้ยนซิน จิงปิงหยุนยิ้มเบาๆว่าเด็กโง่เจ้าเกือบถูกใบชิงทรงไอ้สารเลวนั่นหลอกแล้วอะไรที่ว่าไม่ยอมแพ้วิทยาลัยห่วยๆนั่นกำลังจะถูกยุบแม้แต่ใบชิงทรงยังไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับความจริงนี้ด้วยตัวเองข้าตรวจสอบข้อมูลของมหาวิทยาลัยเกียวโตแล้วการคัดออกอันดับสุดท้ายของวิทยาลัยถ้าวิทยาลัยที่กำลังจะถูกยุบสามารถพิสูจน์ได้ว่านักเรียนที่ฝึกมานั้นยอดเยี่ยมนั่นหมายความว่ารูปแบบการสอนของวิทยาลัยดีวิทยาลัยนั้นจะดำเนินต่อไปได้โดยไม่ต้องยุบวิทยาลัยเรามีนักเรียนแค่สองคนแต่เทียบได้กับนักเรียนนับร้อยนับพันของวิทยาลัยอื่นจิงปิงหยุนฟังจบแล้วถามข้าว่าจะพิสูจน์ยังไงข้ายิ้มเล็กน้อยปลดปล่อยพลังครอบคลุมทุกคนในโถงวินาทีนั้น ทุกคนสัมผัสได้ถึงผลเสริมพลังที่ข้ามอบให้สีหน้าทุกคนเปลี่ยนไปอย่างน่าตื่นเต้นความเร็วและความเสียหายเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูจิตใจและพลังกายอย่างต่อเนื่องการโจมตีต้อง critical ความเสียหาย critical เพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิกเฉยต่อการป้องกันของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเห็นค่าสถานะบนแผงของตัวเองรู้สึกว่าแม้เจอเทพเจ้าก็กล้าสู้ได้